สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
จ้าจ้า
ับ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ หวัดดี เอฟ ซี สุผู้สุคนหลังหวยออกนะคะมื้อนี้เป็นวันที่สามเด้เนาะพ่อยิ้มเนาะ
วันที่สามครับ
ค่ะเมื่อวาน <coughs> เมื่อวานนี่ก็ไปงานป๋าหำเนาะค่ะเพิ่นให้ว่าอยู่น้ำพองเพิ่นเฮ็ดกฐินเป็นองค์กฐิน
ครับผม ครับ เป็น ครับเป็น
โอ้ยจัดงานใหญ่นะคะคุณพ่อบุญมาก
ครับ <chuckles> มีเทิงรถแห่มีเทิงหมอลำ
เอ่อคุณพ่อบุญมากคุณแม่ประไพมณีใสนะคะ
ครับผม
ให้ว่างานปู่จั่งซี้เพิ่นก็มาตลอด
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นวงดนตอกดนตรีหมอร้องหมอลำหรือว่าบุญทุกๆบุญพ่อพ่อบุญมากกับแม่ประไพเพิ่นก็มาร่วมตลอดเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็บ่ได้ขาดก็เลยพากันไปทีมงานไปหมู่บ้านก็ม่วนว่าซั่นเทิงยิ้มเทิงแตงโมพร้อมกับแม่เตียงนะคะ
ครับกำลังเก็บภาพลงให้ลงให้แล้วครับผม
เออเดี๋ยวยิ้มสิเก็บภาพลงให้ดอกแม่ครูได้ไปรำร้องให้เพิ่นพร้อม
ครับผม ครับ <chuckles>
<laughs> ไปแบบว่าอันบ่ได้ตั้งใจว่าสิรำน่ะนะเพิ่นก็เลยว่าไปรำได้แม่ครูว่าซั่นบ่มีฮอดเสียงแคนหมู่บ้านนี่ค่ะก็ไปก็ถือว่าไปร่วมนำเพิ่นเนาะค่ะไปต่อยอดต่อหยังกฐินนำเพิ่นแล้วก็จัดใหญ่เต็มที่เนาะ
ครับ ครับผม
สมหน้าสมตาเพิ่นอยู่เพราะว่ากลองเพิ่นเพิ่นเอารถแห่รถแห่แล้วก็เอาพระมาสวดยามมื้อเช้า
ครับ
แล้วก็มื้อนี้ก็สิเอารถแห่อีกเดะ
โอ้
มื้อคืนก็มีวงดนตรี
รถแห่อีก ครับผม
เพิ่นว่าวงดนตรีเพิ่นว่าคันแม่ครูว่างจั่งซี้นะก็สมจิตว่างก็มาบัดนี้เพิ่นบ่ว่างเนาะอาจารย์สมจิตเพิ่นก็ติดงาน
ครับผม
ค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะเพิ่นก็เลยเอาลูกเอาหลานอยู่หั้นล่ะแสดงเล่นมื้อนี้ก็สิแม่นแห่ละถวายแล้วบ่ทันโทรถามกันอยู่ว่าได้ยอดเท่าใดนะคะ
ครับผม
ห่าได้มาลุ้นเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูสิโทรถามให้แล้วก็สิลงกลุ่มให้เด้อ
ก็บ่แน่ล่ะครับ ปู่ตา ปู่ตาไปแห่กฐินจนอ้อมบ้านนี่ว่านี่ครับ <chuckles> ครับ <chuckles>
<laughs> เออโอ้เพิ่นพาแห่เด้หมู่บ้านนี่ เบอร์สิบเก้านี่แหละพาแห่
ครับ <chuckles>
บักเบนพอพารอบหมู่บ้านนี่เนาะ
ครับผม
พากันไปไปเอาบุญนำกันบัดนี้แม่ครูก็สิบอกบุญงานจ้อๆนี่เนาะค่ะคือวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะคะวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนี่ล่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะมื้อนี้ก็สาม
ครับผม
สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วเนาะเหลือสามมื้อมื้อที่สี่ก็แม่นค่ะแม่ครูก็เลยว่าคำว่าร่วมบุญเนาะค่ะแม่ครูก็ก็เลยเอาเป็นหมอลำค่ะเอาเป็นหมอลำไปสิไปงานให้เพิ่นก็เลยเป็นเจ้าภาพทางหมอลำก็มีนักร้องรับเชิญก็มีอาจารย์สมจิตบ่อทองสาธิตทองจันทร์นะคะลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์วงทีมงานของแม่ครูเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
ไปพบพ้อกันกลางวันเด้อค่ะกลางวันวัดแก้วสว่างอำเภอกุดจับนะคะงานงานบวงสรวงหรือว่าเบิกเนตรของปู่ของย่าปู่องค์ดำนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็จำบ่ได้ลืมเขียนไว้เนาะว่างานอิหยัง พิธีอิหยังก็ยิ้มเขาเอิ้น
เปิด เปิดเนตรบ่ครับ รึหยังเนี่ย
อืม เขาว่าพิธี
บวงสรวง
อืม
ครับ เปิดเนตรล่ะครับ
เป็นงานบวงสรวงว่าอยู่จังหวัดใดจั่งซี้นะ
ครับ อยู่จังหวัดอุดรครับ
อืม
อำเภอกุดจับ
จังหวัดอุดร อืม
ที่ อ่า แม่ครูเคยเฮ็ดผ้าป่าไปช่วยสร้างเนาะครับ
อืม แม่น
ร่วมสร้าง
วันพฤหัสบดีที่เจ็ดนะคะ ขอเชิญร่วมงานพิธีเทวานาคาภิเษกนะคะ ภิเษก
โอ้ ครับ
ค่ะ วัดแก้วสว่างนี่ล่ะ วัดแก้วสว่าง
ครับผม
อยู่กุดจับ อำเภอขอนยูงเนาะค่ะ
อำเภอขอนยูงบ่แม่ครู
ตำบลแม่นบ่ บ้าน บ้านหนองกุงเนาะค่ะ
บ้านหนองกุงเนาะครับ
เออบ้านหนองกุง นี่ล่ะ อำเภอกุดจับ
ครับ
ตำบลขอนยูง
โอ้ ตำบลขอนโยงครับผม
มันสิเป็นขอนยูงแต่มันลายแล้วเนี่ยบ่เห็น
ครับขอนโยง <laughs> ครับอ่า
แม่ครูก็เลยบ่เห็นหุ่ง
อำเภออำเภอกุดจับ
ลาย
ตำบลขอน ขอนโยง
ขอนยูง ขอนยูง
ครับ บ้าน
บ้านหนองกุงแม่นบ่
บ้านหนองกุงครับผม
แม่ครูว่าบ่หั้นค่ะ นั่นล่ะ ก็จะไปพบพ้อกันเด้อค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียง
ครับผม
ค่ะอยากไปร่วมบุญไปเบิ่งเพิ่นเบิกเนตร เบิ่งเพิ่นสวดเนาะค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เพิ่นเฮ็ด แล้วก็แม่ก็มหรสพครบงานก็มีวงของแม่ครูเนาะค่ะพร้อมกับยามมื้อแลงเพิ่นก็สิมีพิธีบวชชีพราหมณ์ว่าซั้นว่า
ครับผม
ค่ะ
นั่นล่ะค่ะ ก็คือถือว่าบุญใหญ่อันนั้นก็บุญใหญ่คือกัน
ครับผม
ค่ะ แม่ครูบ่ได้เฮ็ดเป็นต้นไป แต่ว่าแม่ครูเอาหมอร้องหมอลำแม่ครูไปลงเนาะค่ะ
ครับผม
ค่าใช้จ่ายอิหยังก็ทางแม่ครูจ่ายเองนั่นค่ะ ก็ถือว่าได้บุญนำกันนะคะ ก็นักร้องดังค่ะสองคนค่ะมีทีมงานค่ะ
ครับ
ผู้ใดอยากติดต่องานก็ติดต่อทางแม่ครูได้นะคะบ่ยากค่ะ ทีมงานแม่ครูไปช่วยได้คือกัน
ครับผม
อืม พอได้ค่าน้ำมงน้ำมันแม่นบ่ยิ้ม
ครับ <chuckles>
อันละค่ะ บอกบุญบัดนี้กฐินเนาะค่ะ กองกฐินก็คือของแม่ครูวันที่เก้าที่สิบนะคะ วันที่เก้า วันที่เก้าเป็นมื้อรวมแม่นบ่คะเพิ่นเอิ้น
ครับ วันที่เก้าเป็นมื้อรวม
วันที่สิบเป็นมื้อทอดค่ะ แม่ครูก็สิเฮ็ดอยู่หอปู่ตา ผู้ใดสิมา อั่น ร่วมกฐินนำก็ขอเชิญได้เด้อค่ะ วันที่เก้า เพราะว่าก็สิได้เอาพระมาสวดยามมื้อแลง
ครับผม
ค่ะเอาพระมาสวดตอนแลงซะก่อน วันที่เก้า วันที่สิบก็จั่งมาแห่ช่วยกัน จั่งมาขนของไปช่วยกัน
ครับ
กองกฐินน่ะค่ะ ไปวัดป่าสาสนุบลวรารามเด้อค่ะเด้อ
ครับมื้อวันที่เก้าเป็นมื้อโฮมครับผม
ค่ะ วันมื้อโฮมค่ะมื้อทอดก็คือวันที่สิบ
ครับ วันที่สิบครับผม
ก็อาจารย์สมจิต บ่อทองเพิ่นก็มา วันที่สิบพบพ้อกันอยู่วัดสาสนุบล
ครับผมอ๋อ ครับผม
แห่นะคะ มีกลองยาว กลองยาวก็ทางแม่เตียงเป็นเจ้าภาพให้
อ๋อครับผม
แล้วก็เอาสมจิต บ่อทองเพิ่นก็สิมาลำ ลำเนาะค่ะลำมาลำมาแห่
ครับผม
เอาบุญนำกัน ถือว่าเอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ วันที่เก้าที่สิบจำได้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ผู้ลางคนว่าสิมาแต่วันที่เจ็ดพู้นล่ะสิไปเต้นหน้าร้านว่าซั้น
อ๋ออาครับดีใจครับ ดีใจนำ
ค่ะ ก็เลยบอกบุญไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขตัวเบอร์บัดนี้เนาะค่ะ แม่ครูว่าหั้นก็ให้เป็นแนวทาง มาศูนย์กับมาห้า แต่ว่าศูนย์ไปอยู่หน้าติเยี่ยมศูนย์สี่สี่
ครับก็อยู่อยู่ภายใน
ค่ะ
สาม ตัวคือเก่าครับ
<laughs> เออแต่ว่าผู้ใดแล่นก็ได้อยู่
ครับ ผู้ใดแล่นก็ได้อยู่ครับ
<laughs> ค่ะได้ แต่ว่าเสี่ยจวนมาเต็มอยู่เดะ
ครับ
สามกับแปดแม่นบ่
สามกับแปด ครับผม
เออ มันออก มันออกอิหยัง สามสอง
สามสอง ครับ
อันนี้แม่ แม่ครูสิเว้าความขี้ร้ายแม่ครูให้ฟังเด้อบาดนี้ แต่ว่าแม่ครูก็บ่ได้เนาะ
<chuckles>
<laughs> ได้ ได้ประมาณสองใบเนาะค่ะลอตเตอรี่
ครับผม
แม่ครูเว้ากับแม่ถนอมนะคะ เพิ่น เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าจำได้บ่คะที่แม่ครูเว้าว่าเพิ่น เพิ่นฟุกเพิ่นถูกเลขศูนย์ศูนย์นั่นแหมยิ้ม
ครับผม ผู้นี้ถูกอีกแล้วติ
บัด งวดนี้ถูกรางวัลที่ห้า
อ้าว
สองใบ
ครับผม
เลาส่งมาเลาดีใจ แต่ว่าโทรมาแม่ครูบ่ได้รับ บัดนี้เลาเลยส่งมา
ครับผม
แม่หอมว่าซั้นบ่ตายดอกว่าซั้นปู่ให้อีกแล้ว
อื
ให้ญ้อนหยังเลาฝันว่ารถเลาไปตำไปชนเลขท้ายรถสามสอง
ม โอ
บัดนี้แม่ครูก็เลยเว้ากับเลา
้
เว้าแล้วแม่ครูก็เลยลืม
ค่ะ
ก็เลยว่าพอดีล่ะแม่ แม่อย่าลืมซื้อเด้อ ยามมื้อเลขสิออกทักบอกแม่ครูแหน่ห่าแม่ครูลืมว่าซั้น
ครับ
อั่นปู่บอกว่าองค์เจ้าย่าน่ะสร้างคันของบ่ครบสามสิบสองประการบ่ได้ ต้องให้เคียงครบเป็น
อืม
เป็นสะ เป็นสายแขนเพิ่น เป็นกำไลแขนกำไลขาจั่งซี้นะ
โอ้ ครับผม
ให้ครบสามสิบสองปู่บอกจั่งซี้
ครับ
อั่นแม่ครูก็บ่ซื้อเดะ แม่ครูก็ว่าให้
<clears throat>
ให้เลาทักบอก เลาก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ บัดนี้เพิ่นเป็นผู้ได้
อื ม
เพิ่นส่งฮอดลอตเตอรี่มาให้เบิ่ง
ครับผม
ได้ตั้งว่าหลายพู้นเดะยิ้ม
ครับ เนี่ยดีใจ
บ่น้อยน้อย
ดีใจกับเพิ่นเนาะครับเนาะ
อืม จั่งว่าโอ้
<clears throat>
เป็นจั่งบุญอยู่ จั่งว่า อั่น บ่แม่นเพิ่นตั้งเว้าหั้นนะ เพิ่นก็เลยส่งมาว่ารอดตายได้อยู่ว่าซั้น
ครับ
ไสน้อลอตเตอรี่บ่เห็น
นี่แหละครับการ ได้โชคเนาะครับ มันก็เป็นบุญไผบุญมันครับ
อืม ก็แล้วแต่บุญ ขนาดแม่ครูเว้าอยู่แม่ครูยังบ่ได้
ครับ ครับ บางคนเพิ่นก็ฟังคำเว้าของปู่แล้วเพิ่นก็ไปจับเอาครับ
ค่ะแม่ อืม
อ่า จับคำเว้าเอา
แม่น เราก็ เอิ้น แม่ครูก็พาสู้สุดสุดแล้วค่ะแต่ว่ามันก็จำเป็นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มันบ่ได้
ครับมันก็
แม่ครูก็อยากให้ได้ นี่เห็นบ่
ก็ได้ถึง ทันได้ถึงเวลาเนาะครับ
พี่เยี่ยมเพิ่นส่งมาให้แหม
โอ้ครับ
สามสอง อันนี้ล่ะแม่ถนอม
นี่ครับ เพิ่นถูกรางวัลที่ห้าบ่ครับเนี่ย
ถูกรางวัลที่ห้า รางวัลที่ห้าสองใบแล้วก็ถูกท้ายสอง้ตัวอีกท้ายสองตัวสามสองนั่นแหม
โอ เลขท้ายสองตัว ครับผม
เว้ากับแม่ครูแล้วเดะ เว้าหลายมื้อพร้อม เว้าตอนแม่ครูบ่ทันได้ไป อั่น ว่าเชิญองค์เจ้าย่านั่นแหม
ค่ะ
ครับผม
ปู่เลาเลยบอกว่าบอกเสยเด้อ ให้เสยเอาของมาให้มันครบสามสิบสองประการ
อ
ค่ะแตงโมก็
มันมันจั่งสิ
ืม
จดไว้อยู่
มันจั่งสิได้
แต่ว่าก็ลืม
เออนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
ลืม คนบ่มีโชคมันเลยลืม
อืม
ค่ะ <chuckles>
บ่ต้องน้อยใจค่ะแม่ครูก็แฮ่งคัก
ค่ะ
ช่างเสยก็ฝันแม่นแม่นสิไปทำคลิปมื้อนั้นมื้อผ้าป่าน่ะ
เออ เพิ่น
ค่ะ
ครับมื้อไปลำตะไว
กินสามเนาะ
ครับ ไปเกี่ยวข้าวว่าซั่น ฝันเห็นกอข้าวกอใหญ่ใหญ่เท่อต้นไผ่นี่ล่ะยิ้มว่าซั่นว่า
เออ โอ
ไปเกี่ยวข้าวบัดมีห้าเม็ดว่าซั่น
้ เออ
เกี่ยวได้มาห้าเม็ดยิ้มไอ้ ไอ้ช่างเสยบัดกินสองเม็ดเหลืออยู่สามเม็ดว่าซั่นว่า
โอ้ ป๊าดโถเนาะ
เม็ดข้าวเม็ดเท่าโป้มือนี่ว่าซั่นว่า ป๊าด
นี่ล่ะเพิ่นให้เป็นปัญหาเนาะ
ครับ เออ
บัดนี้ อั่น ลูกหลานก็มันก็คือว่าล่ะเนาะ บัดนี้มันโชคไผโชคมัน แต่ว่าทีมงานของ ของช่างเสได้เสยติบัด
ได้เฉยครับ เพิ่นฟังคลิปแล้วเพิ่นไปซื้อซุมลูกน้องเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นไปได้โชค
เงินเนาะ แม่ครูก็เงิดเงิด
เออครับ
นี่ล่ะบ่แม่นว่าเรา เราบ่อันนั้นเดะเนี่ย อันนี้วันที่เพิ่นก็ระบุให้เนาะค่ะว่าว่าถูกแท้เนี่ยวันที่หนึ่งนี่ล่ะ
ครับผม ครับ
เพิ่นก็ระบุรังวันที่ให้
นี่นี่แหละลูกหลานของปู่แม่นสิบ่ได้มาแต่ว่าเพิ่นก็ฟังติดตามครับ
อืม ค่ะ เพิ่นก็ทำบุญมามื้อนั้นเพิ่น
ครับผม
เพิ่นว่าร่วมบุญไปนำแหน่เด้อแม่หอมเอ้ยว่าซั้น ได้ ได้บ่ตายญ้อนปู่ล่ะว่าซั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั่งไห้อยู่รถ
ครับผม
งวดออกศูนย์ศูนย์น่ะเพิ่นมาขอว่าแม่เป็นหยังบ่นั่นน่ะ
ครับ
อั่น อั่น ทุ อั่น เลา เลากลุ้มใจหลายว่าซั้น จั่งซั้นก็ซื้อลอตเตอรี่แม่บ่มีเงินดอกหาเอาซุมชุดใบสองใบ เขาเลยเอา อั่น ชุดสองใบเลาศูนย์ศูนย์เลาบ่ได้เบิ่งเลาว่า
ครับผม
ห่ามื้อเลขออกเลามาเบิ่งเด้อได้ศูนย์ศูนย์
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้เลาฝัน
อืม
ฝันว่าเขามาตำท้ายรถบ่ เลขท้ายรถเลาสามสอง
อื ม ครับผม
ก็เลยว่าโอ๊ยแม่อย่าลืมเด็ดขาดเด้อสามสองปู่บอกอยู่บอกแม่ครูว่า เอา อั่น ของให้มันครบสามสิบสองประการจั่งเบิก ย่าได้เบิกทรัพย์สินได้เด้อ ซั้นบ่ได้
ครับผม
แม่ครูก็ลืมบัดนี้บ่ บ่เอาเลย แม่ครูหั้นบ่เอาจัก จักตัว
<laughs>
นี่ล่ะก็เลยเสี่ยจวนเลาก็เว้าอยู่ว่าเลขมาสามกับแปดมาแท้แน่นอนแน่นอนตัวหนึ่งเลาว่าหา
ค่ะ
ครับ
ตัวใส่แม่ครูก็ใส่สามศูนย์พู้นแหล้ว
เออ
เออ ใส่สามศูนย์คักอีหลี
มันก็เข้ากันกับแม่ครูนะแม่ครูก็มาศูนย์เสี่ยจวนก็มาสามจังซี้นะครับ
โอ๊ ย แม่น นี่ล่ะเน้นคักสามศูนย์
ครับ
ออกมาอั่นบ่ปากจักความ <laughs> แต่ว่าก็ให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะ
<laughs> ครับผม
ลูกหลานปู่บ่ถิ้มกัน
ครับ
แม้นจั่งใดก็ตามแม้นสิได้บ่เสียแม่ครูก็ยืนหยัดอยู่จุดเก่า อยู่จุดเดิมเนาะค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็สิค่อยเฮ็ดไป ค่อยสร้างไปคือ
คือวันที่เจ็ดนี่แหละครับแม่นแม่ครูบ่ได้ก็ต้อง
แม่น แม่น
ครับอ่า
ก็แม่
หมอลำก็คือเก่าครับผม
หมอลำก็จัดคือเก่า
ครับผม
มีบ่มีแม่ครูก็ได้จัดค่ะ
ครับ
<laughs> มื้อวานแม่เตียง อั่น เอา อั่น แม่ครูช่วยค่ากลองยาวเด้อ
<laughs>
<laughs> แม่เตียง อั่น อั่น ไปงานเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะผู้ละเล็กละน้อยเพิ่นก็นั่นไป บัดนี้ค่านักร้องนักรำก็ ฮ้วย บ่แน่แหล้วห่าได้มื้อแลงเนาะ
ครับผม
บ่แน่ปู่ให้มาอยู่ ปู่ให้แตงโมมาอยู่ตั่วว่าให้ค่าทิปหมอลำ
อืม ครับครับ เออเสร็จแล้ว
ค่ะ
มื้อแลงหกสิบบาทบ่แม่นบ่อือโอ้โอ้ไสเหรอ
โอ้หกสิบบาทครับ ครับให้อาทิตย์จอยก็หลายผู้หลายคนนี่แหละครับ
โอ้
ค่ะ
นี่เด้ อาหารกลาง กลางวันมื้อแลงเดะเนาะ
ครับ
กลางวันมื้อแลง
เลาว่าเลา
<laughs> ตอนค่ำๆปู่ว่าเอ
<laughs> ค่ะช่วง <laughs>
อช่วงค่ำ
บ่อั่นให้แม่ครูนั่นแหม
ค่ะ
ๆครับโอ้ให้
ค่ะ
ว่าแม่ครูจ่มหลาย
แม่ครู
ช่วงบ่ายสามกว่าเอาไปซะสิบเจ็ดนั่นน่ะแม่นบ่
เออ ครับครับผมแม่ครูมักกิน
ค่ะ
เออ
ข้าวช่วงบ่ายสามกว่าๆนี่ล่ะครับผม
เออช่วงบ่ายสามกว่าเลาว่า
ค่ะ
เออ กับ กับ กับห้าสิบแม่นบ่
ครับผม
สิบเจ็ดกับห้าสิบอืม
ค่ะ ช่วงบ่ายสามห้าศูนย์
เออค่าขนมแม่รัญญา
ค่ะ
แก้วกินขนมอีกแล้วติว่าซั้นสิบหกบาท
ครับ
ค่าขนม
ค่ะ
<laughs> ครับ
สิบหกเนาะค่ะ บัดนี้ทิดจ่อยอยากมาบัดนี้ทิดจ่อยก็ว่าสิมาเงินค่าเติมน้ำมันบ่มีปู่ว่าเอาไปเติมมามื้อนี้เด้อหกสิบแล้วว่า
อืม
ครับ
เติมมาหาพ่อซั่นหกสิบบาท
อย่าไปเติม อย่าไปเติมแต่วันหลายมันแดดมันร้อนมันเปลืองว่าซั่นว่า
เออ เออแล้วว่าเติมแต่เวียนหลายมันเปียกมันแล่นดูต้องเติม
เออ เออเรียนดูต้องเติมช่วงค่ำๆครับ
ต้องเติมที่ค่ำๆว่าซั่น ค่ามัดจำอีกเพิ่นสิตัดชุดหกสิบบาทปู่ว่าค่าตัดชุดหกสิบบาทเนาะหกสิบก็คือหกหนึ่งศูนย์ก็แม่นนะคะ
ครับ อืม ครับผม ครับ
ค่ะ
อ่ารอรอรอมูลค่าก็สิมีหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งหกหกศูนย์
ครับ
มีแค่นี้นะคะ
ค่ะ
ครับผม
หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งหกหกศูนย์เด้อเดี๋ยวสิให้แตงโมสรุปให้นะคะ
ครับ ครับผม
นี่ล่ะหาค่าอาหารพอได้หยอดเนาะค่ะเนาะพอได้อยู่ได้กินเฮาอันนั้นหลายก็บ่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บ่แน่นอนนะคะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางนะคะเนาะ
ครับ
อ่าขออวยพรให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะคะสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
สาธุ สาธุ
บอกไป
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเนาะค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ ที่กำลังเข้ามาติดตามเข้ามาเข้ามารับชมเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ หลังจากที่แม่ครูเนาะค่ะ ได้ไปร่วมกฐินค่ะ อยู่ทางขอนแก่นค่ะ เป็นกฐินของคุณพ่อบุญมากค่ะ มื้อนี้ค่ะ เข้าหอแล้วก็มีแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมค่ะ ช่วงช่วงบ่ายๆค่ะ เพราะว่ามันเลยเที่ยงแล้วเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็บ่ายกว่าๆแล้วค่ะ จนช่วงแลงๆแล้วค่ะ ปู่ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่ะ ผู้ใดจะไปก็เตรียมสมุดปากกาค่ะ เตรียมสมุดปากกาไว้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับค่ะสิว่าอาหารกลางวันก็ได้หรือว่าช่วงค่ำๆแลงๆก็ได้เนาะค่ะ ปู่ให้สิบเจ็ดค่ะ ช่วงช่วงแลงๆค่ะ พี่น้องเราอยากไปช่วงใดเราก็จั่งพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ มีอยู่สิบเจ็ดกับห้าศูนย์ค่ะ อย่าลืมค่ะ จดไว้ค่ะ แล้วก็ปู่ให้ค่าขนมข้าวต้มกับคุณแม่รัญญาเนาะค่ะ หรือว่าพี่รัญญาค่ะ เพิ่นมาอยู่หอค่ะ ได้มาซอยเนาะค่ะ นากน้อยค่ะเฮียนค่ะ ซอยทีมงานล้างถ้วยล้างจานเนาะค่ะ ปัดกวาดอยู่หอปู่เราค่ะ ค่ะ แล้วก็มีค่ะ นากน้อยค่ะ ได้คารวะปู่ให้ค่ะ พี่จอยหรือว่าค่ะ นายจอยเนาะค่ะ ที่เพิ่นเคยมาร่วมบุญกับปู่อยู่บ่เซาค่ะ ว่าจะมีงานใดเนาะค่ะ ค่ะ อาทิตย์จอยก็มาเป็นประจำค่ะ มาซอยจับสิ่งจับของหลายสิ่งหลายอย่าง ปู่ให้อาทิตย์จอยก็คือหกศูนย์ค่ะ แล้วก็บอกให้แตงโมค่ะ ถ้าจะไปก็คือไปพร้อมอาทิตย์จอยก็คือหกศูนย์ค่ะ ช่วงค่ำๆแลงๆค่ะ เพื่อสิไปเติมน้ำมูกน้ำมันเนาะค่ะ ช่วงนี้มันร้อนอย่าฟ้าวเติมปู่ว่าค่ะ แต่ว่าค่ะสิบมาอีกแล้วค่ะ ปู่บอกว่า ปู่ อยู่มากับลูกกับหลานนี่เนาะค่ะ อยู่สิบกับสิบกันค่ะสิบกับสิบกันค่ะ ฟังดีๆนะคะหรือว่าสิบสะหรือว่าหนึ่ง หนึ่งกันหนึ่งชาติอีหยังนี่แหละค่ะ เพราะว่ากันยาวเป็นคนเขียนให้แตงโมเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ปู่ไปตัดชุดเนาะค่ะ ตัดชุด ปู่ให้ค่าตัดชุดหรือว่าให้รางวัลแม่ครูค่ะ หกศูนย์ค่ะหกสิบหรือว่าจะเป็น หกหนึ่งศูนย์จั่งซี้ก็ได้ เพราะว่าปู่ก็ว่าสิบกับสิบกันอยู่เนาะค่ะเราก็พินิจพิจารณาเอาค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะช่วงบ่ายๆก็มีอยู่สิบเจ็ด ห้าศูนย์ สิบหก แล้วก็หกศูนย์เนาะค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะ ปู่เราก็บอกว่าพอจะบอกแล้วบอกเลยบ่เว้าอีกเนาะค่ะสำหรับหกศูนย์ค่ะก็บ่แน่ อาจจะฮอด วันที่สิบหกก็ได้เราจะลืมนะค่ะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยค่ะ มันจะลืมเนาะค่ะคนละใบสองใบค่ะพอได้เสี่ยงโชคเนาะค่ะเสี่ยงโชคพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ แตงโมก็สิมีแนวมาฝากพ่อพี่น้องเราพอส่ำนี้เนาะค่ะ จั่งพบมาพ้อกันใหม่มื้ออื่น หรือว่าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเนาะค่ะคลิปที่แม่ครูค่ะไปช่วยงานกฐินของคุณพ่อบุญมาก แตงโมกำลังลำเลียงให้เบิ่งเนาะค่ะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดค่ะบ่ได้ไปร่วมงานค่ะเราก็อนุโมทนาสาธุบุญนำค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แตงโมขอให้ เอฟ ซี หรือว่าให้พ่อแม่พี่น้องเนาะที่กำลังเข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชม ให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่ค้าขายก็ให้ขายของดีๆเด้อค่ะเด้อค่ะ มีหยังก็ให้ขายเบิด ค่ะ ให้ได้กำไรหลายๆงามๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ โดยบุญบารมีองค์ปู่ตาหรือว่าองค์ปู่ชีปะขาวค่ะ ขอให้สายบุญทุกท่านให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเฮงๆรวยๆทุกผู้ทุกคนค่ะ อย่าลืมค่ะ ไปเติมน้ำมัน สิบเจ็ด ห้าศูนย์ สิบหก ค่ะ แล้วก็สิบขอหล่อเนาะค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยขอกราบสวัสดีค่ะ